โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผม แต่เป็นการเปิดที่โคตรจะตรงเวลาบ่าย 3พอดีเป๊ะ <laughs> นะฮะ เปิดบ่าย 3เป๊ะเลยนะครับผม โอเค แล้วที่ผ่านมาก็มีข่าวของการ์ดนะครับผม การ์ด Iconic Moment ที่เปลี่ยนเป็นLegendary เหมือนกัน ก็ยืนยันจากโคนามิก็จริงแต่ยังไม่ชัวร์มากนักนะครับผม ยังไม่ชัวร์มากนัก ถ้าเป็นตามในรูปเนี่ยมันก็จะนี่นะครับ โอเคมาลืมเรื่องนั้นไปก่อน คลิปนี้มาจัดดีกว่านะได้ 100 ทองฟรีนะ วันนี้นี่ไง 100 ทองฟรีจากกิจกรรม 400 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะฮะรับเข้าไป รับไปนะจะมาล่ากาก้ากันนะฮะมีกาก้ากับรูเมนิเก้นะครับผม ให้เลือก 2 คนนี้ รูเมนิเก้กาก้าเอาจริงใครก็ได้นะ มอลดินี่ดีกว่านะครับผม มอลดินี่นะกองหลังยิ่งขาดอยู่ช่วงนี้นะฮะ โอเค เอา AC มิลานแล้วกันนะฮะ AC มิลานมีเงินอยู่ 1,500 นะ 1,500 myclub coins 1,500 ทองนะพันเดียวก็เสียได้ หากาก้ากันนะฮะ หากาก้ากันมา ริคาโด กาก้า คนนี้ ไม้เปิดรอบที่ 2 นะฮะ รอบนี้เป็นรอบที่ 2 รอบแรกเปิดไม่ได้นะฮะ ไปลุย ได้ไหม ได้ไหม แตก โอ้โห เชี่ยมันเหล็กไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะครับ โอ้แต่ได้บอลดำนะฮะ คือมันเหล็กไปเสี้ยวไว้หนึ่งนะเสี้ยววิจริงๆโคตรเสียดาย โคตรเสียดายนะฮะ โอ้นึกว่ากาก้ามาซะแล้ว แต่เป็นเนมาอยู่ข้างๆกันฮะ มา อยู่ข้างๆกัน คนมีแจกหน่อยเหอะ แจกหน่อยเหอะนะฮะ เป็นช่วงท้ายของปีที่ 11แล้ว แจกหน่อยเหอะสัก 3 คนไป <laughs> นะฮะมา โหดอกแรกเหล็ก ดีใจแล้วตอนแรกอะดีใจแล้ว ไม่โดนนะฮะ ระบอกโอเค เอาใหม่ เอาใหม่ใช้สูตรใหม่ โหยนึกว่าเป็นไอคอนตอนแรก เสียดายเลยฮะ มา 3 คนนี้ อยากได้มารินี่กับกาก้าจริงๆนะอินสกี้ไม่เอาเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอ้โห คูตินโญ่นะฮะ ฟิลิเป้ คูตินโญ่บอลดำก็คงต้องเก็บไว้เหมือนเดิม คงต้องเก็บไว้เหมือนเดิม แต่ถ้ามันเยอะไปมันก็ต้องลบอ่ะจริงนะนะสวยมาแล้วว่า โอ้โหพันเดียวก็เสียได้ ช่วงนี้เปิด 1,000 ได้บ่อยนะ ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับเป็นกาก้าเลยได้ไหมเท้าขวามีสิทธิ์ลุ้น ทรงผมอย่างนี้ ช็อกไปหนึ่งวิ ช็อกไปหนึ่งวิ ใช่อิซากิโอ้โหเป็นไปได้ยังไง เนี่ยเป็นอิซากิ ภาษาดีใจด้วยว่ากาก้านะเมื่อกี้ โอ้ลุ้นนักเตะแป๊บหนึ่งเนี่ย แต่มาหนึ่งแล้วป่ะมาหนึ่งแล้วป่ะแป๊บหนึ่งฮะลุ้นนักเตะแป๊บ โอเคผมมาลุยต่อ ไม่โดนว่ะเป็นอิซากิว่ะกาก้าไม่โดนว่ะ นะฮะไปเหลือ 1,000 ถ้วนนะครับผม น่าจะยากแล้วว่านะฮะว่าส่วนใหญ่ 1,000 เนี่ยงบ 1,000 เนี่ย จะได้แค่1คนโอ้ถ้าฟุกมา2คนมันจะดีมากเลยนะคนนี้ โอ้แต่เป็นอิซากิอ่ะถ้าเป็นมารินี่หรือกาก้าเมื่อกี้เจ๋วเลยนะฮะ เจ๋วสุดๆบอกเลย มา ลุยฮะ ขาวเลยว่า มันเริ่มยากแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ย มันเริ่มยากแล้วว่าเพราะว่ามันมาแล้วไงมันมาแล้วไงแต่ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ นะฮะเปิด2ครั้ง มาติดต่อกันยังมีเลยนะฮะ แต่ดวงมันจะอยู่ที่เราหรือเปล่าแค่นั้นแหละมา โหมันเอ้ยเป็นอิซากิ เศร้าเหมือนกันเนี่ยทำไมเป็นกาก้าหรือมอลดินี่วะ โอ้โห สองคนเนี้ยใครก็ได้อะมาตอนเนี้ยขอเถอะ ขอเถอะอิซากิไม่เอาเนี่ย เรายังไม่ถึงพัน ขาวจั๊ว ลบหมดนะไม่ใช่บอลดำลบหมด พรุ่งนี้ มา โอ้ยหมุนนานอีกแล้ว นะโอเคลุยต่อนะครับผม ริคาโดกาก้า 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 นะสิ้นเดือนนี้น่าจะได้รู้กัน Iconic แบบชัวร์ๆเลย นะ ไม่โดนแล้วอะนะ ไม่โดนแล้วอะเหลือ500ทอง นะฮะ500ทอง หากาก้า หากาก้า ผีกาก้า มาเหอะ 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 โอ้ย เฮ้ย ยากแล้วอะโหเสียดายจริงๆนะรอบแรกอะไม่น่ามันไม่น่าได้อินซากิน่าจะได้แบบสองคนเนี้ยใครก็ได้อะมันจะดีมากเลยนะฮะแต่ไปเป็นอินซากิก็เลยแบบ fail หน่อย ตอนแรกเห็นสีผมเห็นทรงผมไม่น่าใช่มาดินี่นะมีลุ้นกาก้าเหมือนกัน แต่ <laughs> มาถึงข้างหน้าปุ๊บเรียบร้อย นะอินซากิเต็มๆเลยเต็มตาเลยฮะ แล้วก็หมุนนานด้วยรอบเนี้ย โอ้ยโอเคมาแล้วไปฮะ อีกสักทีนะคนนี้ อีกสักทีนะสีชมพูอีกสักครั้งนะ นะแต่ส่วนใหญ่หลังๆมาเนี่ยเปิด 1,000 ได้ค่อนข้างเยอะได้เกือบทุกครั้งเลยครั้งละคนครั้งละคน นะฮะ มา แต่พอวันไหนเปิดเยอะๆเดี๋ยว 2-3 พันแบบ 4-5 พันเนี่ยโอ้โหออกยากใช่ไหม พอเปิด 1,000 เนี่ยมันได้คือมันได้ชัวร์ๆแล้วนะ1คน ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ นะส่วนมากมันได้แล้วก็มีแบบไม่ได้ด้วยก็มี นะฮะมา โอ้ยสวยงามสวยงามโคนามิแม่งสุดยอดจริงๆโคนามิแม่งสุดยอดจริงๆรู้เลยทีเนี้ยเท้าขวาเสื้อแขนยาวเหรอ เสื้อแขนยาวเหรอทรงผมอย่างนี้เหรอ โคตรสุด <laughs> โคตรสุดนะฮะโอ้โหโคตรสุดกาก้านะ มาว่ะมาว่ะดีใจอย่างกับถูกหวยนะ เหลือ100ทอง โอ้โหเปิดได้หมด โอ้โหเผื่อฟุกเผื่อฟุกไม่มีฟุกแล้วนะครับผม กาก้า นะฮะ กาก้าอัพเวลก่อนเลย โอ้โหไม่โคตรสุดอ่ะ 1,500 ได้2คนอ่ะ นะฮะแต่2คนที่แบบ อินซากี้อะนะ อัพเวลก่อน นะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องหาอยู่ดีพวกเทรนเนอร์อย่างเงี้ยอัพไปก่อน โอ้โห5ดาวเยอะจังวะ5ดาวเยอะจังวะ นะ ตันแล้ว99นะอินซากี้อัพไป อัพให้หมดสุดท้ายไม่หายอยู่ดี สุดท้ายมันก็หายอยู่ดีอัพไปหมดนะ ตันไหมตันนะครับผม กาก้านะเขาบอกว่าโกงจัดเลยนะคนเนี้ยโอ้โหดูดิ speed แม่งอย่างเอานะ speed แม่งอย่างเอาเลยอะกาก้า จบสกอร์โอ้โหกลางทุกที่ค่อนข้างโหด โอเคถือว่าโคตรจะคุ้ม โคตรคุ้มนะเอาง่ายก็คือได้กาก้าแล้วมีอินซากิเป็นของแถมแล้วกันเอาง่ายๆนะแต่ 1,500 แตก2ก็ถือว่าสุดอยู่นะสุดอยู่นะนะครับผมโอเคถือว่าพอใจสุดๆในรอบนี้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.